คลิปนี้รับประกันความมันแน่นอน โปรเจกต์นี้นะครับ ก็ใหญ่เป็นโปรเจกต์ใหญ่อยู่เหมือนกันสำหรับรถคันนี้นะครับ แค่ชุดหน้าก็ไม่ธรรมดาแล้ว แล้วราคาเนี่ย ก็แสนกว่าบาท แต่รถเนี่ยจะเสร็จวันไหนเราไม่รู้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ตี้ฟรีแมนในช่อง CFM Suphanburi นะครับ วันนี้นะครับก็ เราได้รับโปรเจกต์มาโปรเจกต์หนึ่งก็คือ ลูกค้านะครับ ลูกพี่ผมเองอะเอาง่ายๆก็ เขาได้ซื้อรถมาอีกคันนะครับ โปรเจกต์นี้นะครับ ก็ใหญ่เป็นโปรเจกต์ใหญ่อยู่เหมือนกันสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถไดน่านะฮะ วันนี้ที่เราถ่ายทำเป็นวันที่ 9 นะครับ 9 มกรานะครับ แต่รถเนี่ยจะเสร็จวันไหนเราไม่รู้ วันนี้ เรารื้อแล้วโครงมาแล้วสีโครงเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตอนนี้ โปรเจกต์เริ่มแล้วได้เริ่มต้นขึ้นแล้วว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะจนจบคลิปเลยก็จะให้ดูว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้าง ให้เราทำอะไรบ้างนะครับโปรเจกต์นี้นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ไปดูก่อนนะครับว่า ช่างเราได้ทำไปถึงไหนนะครับโปรเจกต์ที่เราเริ่มณวันนี้นะฮะเดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยนะครับ สำหรับนี่ก็เป็นช่างใหญ่ของเรานะครับ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ นึกว่าช่างใหญ่โหยืนเหมือนช่างใหญ่เลยคุมงานน่าดูเลย ก็นี่นะครับ ก็เป็นรถคันนี้ตอนนี้เป็นซากอยู่ นะครับ ลูกพี่ได้ทำการเอาโครงไป powder coat สีใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะยัดของแต่งนะฮะชุดสีเอาไปทำสีอยู่ยังไม่มานะครับแต่เสร็จแล้วแหละเขายังไม่มาส่ง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะสุดแค่ไหนคลิปนี้รับประกันความมันแน่นอน ดูนะครับแค่ชุดหน้าก็ไม่ธรรมดาแล้ว แหม สุดจริงครับคันนี้ ช่างใหญ่เราลงมือแล้วนะฮะ รับประกันครับของเด็ดอีกเยอะคันนี้ ตอนนี้ก็ใส่ชุดหน้าเสร็จแล้วนะครับโอ้โห เห็นโช้คแล้วหิวข้าวเลยอะ โอลีนน้ำมันพืช <laughs> ไม่ใช่ โช้คโอลินนะครับชุดหน้านี้ upside down นะครับ มาพร้อมกันสะบัด GPR นะครับ บอกแล้วว่าสุดจริง ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่2สำหรับรถโปรเจกต์ของเรานะครับ วันนี้ชุดสีมาแล้วนี่ลองดูครับ ตอนนี้ได้ประกอบเป็นรูปเป็นร่างนะครับล้อใส่แล้วโช้คหน้าใส่แล้วแฮนด์ใส่แล้วนะครับ ถังยกใส่แล้วนะครับ ชุดสีรถโปรเจกต์เรามาแล้วนะครับ คันนี้นะครับพิเศษจริง เจ้าของชอบซิ่งครับใช้เป็นเกียร์ไฟฟ้านี่นะครับเป็นของพิงเกอร์นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า ล้อนี่เป็นล้อคาร์บอนนะครับเป็น BST คาร์บอน ชุดปั๊มชุดจานปั๊มบนคลัตช์เป็นของ PM นะครับประกับ PM หมดนะครับแท้ทั้งคัน โช้คหลังเจ้าของเลือกใช้ฟ็อกนะครับ รับประกันความซิ่งเลยคันนี้จริงๆ วันนี้ก็เป็นวันที่2สำหรับรถโปรเจกต์นะฮะตอนนี้ก็ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วหลังจากเมื่อวานที่มันเป็นโครงกับเครื่องอยู่ นะครับวันนี้ชุดสีมาเราก็ได้ทำการประกอบแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณลูกพี่ผมด้วยนะครับเสียตู่นะเสียตู่ลงสีครับไว้ใจเราCFM สุพรรณนะครับ ให้ทำรถโปรเจกต์ให้นะฮะจนวันที่รถเสร็จเจ้าของมารับรถ ว่าถูกใจแค่ไหนคิดยังไงให้เรามาทำอะไรเงี้ยอย่า วันที่รถเสร็จเราก็จะสัมภาษณ์เจ้าของด้วยอีกทีนะครับ วันนี้รถโปรเจกต์เรา ก็ได้ไปประมาณ 70% แล้วนะแล้วเหลืออีก 30% แล้วดู โดยรวม แล้วเหลืออีก 30% ที่ยังต้องเก็บงานนิดหน่อย นะครับ รับประกันเลยว่าถ้าเสร็จแล้วเนี่ยมันแน่นอนคันนี้มันแน่นอนผมบอกเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูวันที่3อีกทีนะครับว่าเดี๋ยวพอถึงวันที่3แล้วจะทำกันถึงไหนนะครับวันนี้ก็ใช้ระยะเวลารวมประมาณ2วัน ได้มาเท่านี้ นะครับจากโครงกับเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า ก่อนที่มันจะเป็นสภาพนี้รถเดิมเป็นไงนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ เจอกันวันที่3ของ การเริ่มทำรถคันนี้นะครับ ครับวันนี้ก็ กลับมาวันที่3นะฮะกับรถโปรเจกต์นะครับ วันนี้ลูกพี่สั่งเปลี่ยนโปรเจกต์นะครับ ก็คือยก primary ออกเพื่อจะใส่โซ่สเตอร์ แล้วความคิดไอเดียเจ้าของรถบันเจิดครับผมก็อยากจะใส่ open belt นี่ เราก็มี open belt อยู่แล้วนะครับเป็น open belt ของ DBL นะครับ แต่ทีนี้เจ้าของรถนะครับ อยากจะได้ คือ Open Belt เนี่ยมันมาเป็นสีดำเจ้าของรถเขาอยากจะได้สีโครมนะครับ ผมจะส่งไปชุบ เจ้าของรถบอกว่ามึงจะเสียเวลาทำไมนะฮะ นี่เลยนะครับ สิ่งที่ให้เราทำก็คือ อันนี้ผมไม่ได้ชุบนะครับ โซดาไฟครับโซดาไฟราดเลยนี่สิ่งที่ให้เราทำนะครับ What the นี่คือกล่องนะครับเป็นของ BDL แล้วราคาเนี่ย ก็แสนกว่าบาท แต่สั่งผมนะครับบอกว่าเอาโซดาไฟราดได้เลยไอ้น้องไม่ต้องชุบให้เสียเวลา นะครับก็ นี่ฮะ แผนกราดนะครับ เงากิฟเขาบอกเงากิฟข่าววับ นี่ครับกัดอยู่ในถัง ก็ อันนี้เป็นเจ้าของรถเขาสั่งมา ผมบอกว่าจะเอาไปชุบให้บอกว่าไม่ต้อง สุดมากครับ เอาของแสนกว่าบาทมาราดโซดาไฟ สุดยอดลูกพี่ผม ก็วันนี้เป็นวันที่3นะครับสำหรับรถโปรเจกต์นะฮะ ก็คืบหน้ามาได้สัก 80% แล้วแหละ 80% ได้แล้วนะฮะ 80% ได้แล้วผมว่าออกมานี่เทพสุดๆแน่นอนคันนี้ผมรับประกันนะครับ แค่เอา Open Belt มาราดโซดาไฟก็ไม่เหมือนใครแล้วนะครับ จริงๆภูมิใจมากภูมิใจมากเพราะว่า ไว้ใจให้เราได้จัดการรถเขาให้นะฮะเดี๋ยวจะคืบหน้าไปถึงไหนเราก็จะรายงานเรื่อยๆนะครับสำหรับรถโปรเจกต์คันนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูกันครับ นี่ก็วันที่4นะครับสำหรับรถโปรเจกต์ ก็ใส่ไปแล้วนะครับ Open Belt นี่นะครับ Open Belt มาสีดำก็สั่งลอก เอาโซดาไฟลอกให้เป็นสีนี้นะครับ สุดจริงๆแล้วก็ฝั่งนู้นครับกำลังใส่แคมอยู่ คือสวยด้วยแล้วต้องแรงด้วยนู่นครับ ตัวนี้ก็จะเป็น SS 551 นะครับเป็น 551 เกียร์ได นะครับเป็นชุด Big Set นะฮะ Big Set ก็จะมี แคมปั๊มน้ำมันเครื่องเพจ push rod lifter ตัวล็อก lifter นะฮะมีหมดทุกอย่างนะครับ Everything Jingle Bell นะครับ ก็ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วอีกนิดนึงใกล้แล้ว ใกล้จะบ้าแล้ว โอ้โหไม่ เยอะเหลือเกินคันนี้ใกล้จะบ้าแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูวันที่5อีกทีนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ครับผมวันนี้ก็ เป็นวันที่5นะครับสำหรับรถโปรเจกต์นะครับตอนนี้เราก็ได้ใส่แคมเสร็จแล้วนะฮะใส่ Open Belt รอไว้แล้วเดี๋ยวเราลอง แอบสตาร์ทฟังเสียงหน่อยแอบลูกพี่ฟังเสียงหน่อย มาฟังนี่มาฟังนี่มาฟังนี่ครับ Open Belt Open Belt แม่ ยอดครับสุดยอดยิง ก็ 80% แล้วใกล้แล้วนะครับสำหรับรถคันนี้ ก็เดี๋ยว เหลืออีกนิดหน่อยเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเสร็จเนี่ยมันแน่ผมรับประกัน นะครับ เคยดูอโนไหมเดี๋ยวจะ drift โชว์ด้วย <laughs> รถเสร็จแล้วอยากจะ drift สไลด์โชว์ burn ยางโชว์นะครับเดี๋ยวลูกพี่จัดให้นะฮะ ก็สำหรับรถโปรเจกต์ครับ วันที่5ก็สตาร์ทเครื่องได้แล้ว นะครับพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็น่าจะมีเห็นไฟหน้า นะฮะน่าจะเห็นอีกเยอะวันนี้ เพราะว่าใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ถ้าอยากติดตามชมกันดูนะครับ CFM จัดให้ได้ทุกแนว แน่นอนนะครับ ยืดเยื้อมานานเหมือนกันเพราะว่าของซิ่งเยอะเต็มลำ บอกเลย ขอบคุณนะครับที่ไว้ใจ CFM ด้วยเพราะว่า เราไม่ได้โปรโมทมากแต่ว่า คนที่แอบซุ่มมาทำเนี่ยก็ซิ่งซิ่งตลอดนะอย่างคันนี้ก็ ซิ่งหลายอย่าง ก็สำหรับวันที่6วันนี้นะครับ สิ่งที่พิสดาร ของลูกพี่ผมนี่มาดูข้างหน้าครับนี่ นะครับไฟหน้า เป็นของรถยนต์นะครับ อันนี้เป็นของรถยนต์นะ ตอนแรกเขาจะซื้อมาใส่รถจี๊ปรถอะไรของเขานั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันกูได้ไอเดียแกบอกโทรมาบอกเฮ้ยฮัทกูมีไอเดียอีกแล้วอ่ะกูจะแปลงไฟหน้าใส่วันรุ่งขึ้นเอาไฟหน้ามาให้ผม ผมทำอะไรได้ผมก็ต้องใส่ครับผมตอนนี้ใส่ออกมาแล้วก็เป็นสภาพนี้ใส่คนบอกว่าอ้าวแล้วไฟมันจะออกยังไงอ่ะ ใช่ไหม นี่ครับ ผมก็ไม่กล้างัดแรงแม่งแพงครับ ยี่ห้อนี้นี่นะครับ เปิดมามีไฟแน่นอนนะครับ ก็สำหรับกลางวันลูกพี่ผมบอกว่า กูก็จะปิดไว้ คนตีนดีอย่างนี้นะครับก็เหลือไล่สายไฟนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าไฟท้ายที่มีไฟเลี้ยวในตัว ก็มาแล้วนะครับ นี่มันจะมีไฟเลี้ยวในตัวนะก็มาแล้วเดี๋ยวเขาจะใส่เข้าไปปั๊บหล่อเลยสำหรับสายซิ่งอย่าลืมนึกถึงเรานะฮะเพราะนี่ก็เราไม่ค่อยโชว์มากแต่เนี่ย เราทำมาขนาดเนี้ยก็ลองดูเอาแล้วครับเพราะของซิ่งทุกอย่างในรถคันนี้นะครับ เราเป็นคนสั่งให้นะฮะ เรามีทุกอย่างเหมือนกันจริงๆนะครับจะเป็นยังไงต่อแล้วเสร็จแล้วจะยังไงอะไรยังไงนะครับลองดูกันนะครับวันนี้ก็อยากจะอวดไฟหน้าของลูกพี่หน่อยนะ ก็เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวยังไงติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย นะครับเพราะว่าคลิปนี้ยาว ไม่รู้จะเบื่อกันหรือเปล่าแต่ว่าอยากให้ดูจริงๆว่าร้านเราอะ ตั้งแต่วันแรกเลยย้อนกลับภาพนึกภาพกลับไปดูตั้งแต่วันแรกเลยเป็นโครงอย่างเดียวอะ แล้ววันนี้มันมาเป็นสภาพอย่างนี้แล้วอะ นะครับเราก็ ทำได้นะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญปรึกษาเราได้ทุกอย่างครับ เพราะว่าผมก็ให้คำปรึกษาได้นะครับผมก็อยู่ กับรถมาเป็น10 ปีนะผมก็พอจะรู้อาจจะเป็นเด็กน้อยแต่ก็พอจะรู้เรื่องบ้างกับเขาบ้างนิดหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะเสร็จวันไหนนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็ ไปแล้วครับ Finally ครับวันนี้ finish แล้วนะครับวันสุดท้ายนะครับ สำหรับรถโปรเจกต์คันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ setting รถแล้วนะครับ รถอาจจะเคลอะหน่อยเพราะยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ก็ขอบคุณลูกพี่ด้วยนะครับ เสียตู่นะครับ เจ้าจุกครับเจ้าจุก อยากกินข้าวสารดีๆต้องเจ้าจุกเลยครับผม อันนี้เลยครับ ก็ลองดูนะครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างก็ มีล้อนะครับ เป็นล้อคาร์บอนนะครับ เป็นของ PSG นะครับจานหน้า PM นะครับปั๊มเบรก PM นะครับจานหลัง PM ปั๊มเบรกหลัง PM นะครับโช้คหน้า Öhlins นะครับชุดโช้คหน้า โช้คหลัง Fox นะครับเบาะเซนเมนนะครับตุ๊กตาแฮนด์บวกแฮนด์นะครับเป็นของ PL แล้วก็ชุด มือเบรกมือคลัตช์นะครับของ PM นะครับชุด control นะครับเป็นของ PM นะครับปลอกแฮนด์เป็น ODI นะครับ ก็มีทำ cam ไปนิดหน่อยนะครับโช้คหลัง Fox นะครับไฟเลี้ยวนะครับเป็นของแดกนะครับ ก็ ฝา เป็นของโรแลนแซนนะครับนี่ลองซูมดูตรงนี้นะครับเห็นฟ้าๆนะครับเปลี่ยนปั๊มเพจด้วยนะครับ คันนี้จูน E20 นะครับโดยดร.โอมนะครับคันนี้ ดร.โอมจูนนะครับสุดยอดแรงสุดๆบอกเลยนะครับฝั่งซ้ายนะครับ จ้าบกว่าฝั่งขวาอีกจะบอกให้ ก็เป็น Open Belt นะครับ แล้วก็มีใส่โซ่สเตอร์นะครับ สวิงอาร์มหลังเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เลย ของ Pinkle นะครับเป็น เป็นเกียร์มือนี่เกียร์มืออยู่ตรงนี้ นี่นะครับเป็น shifter ในตัวด้วยนะครับ อันนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรดีละอีแดงอะไรดีละของผมมันเป็นอีแดงยอดนักสู้นี้เดี๋ยวขอตั้งชื่อก่อนนะฮะ ลูกพี่เขาก็ทำสีมาเราต้องทำให้เหมือนกันแล้วจะขี่ไปด้วยกันนะครับคันนี้ถ้าสนใจนะครับอยากจะทำรถแนวนี้ อยากจะได้ที่มันเจ๋งๆแบบนี้นะครับโทรหาผมเลย 0875932222 นะครับอาร์ตี้นะครับแล้วก็ น้องกอยนะครับ 0863062222 นะครับ นี่นะครับอันนี้คือ ตามใจเจ้าของนะเราตามใจเจ้าของทุกอย่างว่าอยากได้แบบไหนคือเรามีหน้าที่จัดให้ทุกรูปแบบนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยใน Facebook นะครับ ถ้า Facebook ผมก็อาร์ตี้พีรวิทย์นะครับ ก็ Facebook คุณพ่อนะครับสมประสงค์นาถกุลพัฒน์นะครับ แล้วก็เพจร้านนะครับ CFM Suphanburi นะครับซื้อขายรถนะครับ ติดต่อเราได้นะครับ CFM Suphanburi แล้วถ้าอยากได้อะไรชิ้นไหนนะครับ ได้ที่เพจ CFM Part and Accessory for Harley Davidson นะครับอยากได้อะไรชิ้นไหนโทรหาเราได้ 24 ชั่วโมงครับแล้วเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีรถโปรเจกต์อย่างเงี้ยมาอีก คันไหมหรือยังไงนะฮะเดี๋ยวลองดูกันก็ขอบคุณอีกทีนะครับขอบคุณลูกพี่ตู่ด้วยนะครับเจ้าจุกนะครับคิดถึงข้าวสารคิดถึงเจ้าจุกนะครับขอบคุณมากนะครับแต่ถ้าคิดถึงรถคิดถึงของแต่งฮาร์เลย์ต้องคิดถึงผมนะครับอาร์ตี้นะครับคิดจะซิ่งคิดถึงอาร์ตี้ครับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ